โอ้ สวัสดีครับหมอตาล โอ้ โผล่มาจากทางไหนอีก เพิ่งเห็นครับเมื่อวานไม่เห็นเลยครับไม่รู้ไปทางไหน โอ้จันไทยจัดเต็มเลย จัดหนักจัดเต็มครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆครับวันนี้ก็ เอาดินมาถมนะครับ ฝาย งานฝายตัวเอ็มครับผม วิ่งอยู่5 คันครับวันนี้ นู่น เจ้าบ่อทองครับ จอด standby ครับเตรียมดัน เปิดปีกแล้วกลางปีกจะบินแล้วครับ เดี๋ยวเรามาถามหมอตาลก่อน หายไปไหนมาเมื่อวานเนี่ย เฮ้ย เมื่อวานหายไปไหนมา
คืนนะ
ฮะ
นอนบ้าน
<laughs> สายล่องเหรอ <laughs> สาย
เหลือ400
ฮะ
เหลือ400
อะไรเหลือ
2 วัน
2 วันอ่ะ <laughs> ตายหาแล้วเฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ฮะ เอ๊ะ ทำไมเวลามันอยู่เนี่ย
กลับหัวแล้ว
ใช่ไหม ชิบหายแล้วแล้วได้ไหมเนี่ย
เอาไปกลับ
มา
ไทยจะพาสมา
อ่ะ
ไทยเบรก เบรกตะโกนแล้วแกไม่เบรกอ่ะ หมาก็นอนอยู่กลางถนนนี่เมื่อวานนี้
กินดูดิข้าวต้มมัดตาแกขี่มอเตอร์ไซค์มาขาย ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ถ้ามียัดเรียกว่ายัดไส้กล้วยอยู่นะ ถ้ายัดไส้กล้วยอะไรอยู่ แต่ถ้ายัดน้อยไม่อร่อยอ่ะ
โอ้นิดเดียว
กล้วยไหม
กล้วยนี่
ถ้ายัดไส้หมูไม่อร่อย
ใช่ไหม กล้วย
20 บาทได้กี่อัน ทุง20 บาท
สาม
หืม ได้สามไหมอ่ะ
ขาทาอยู่
อร่อยไหม
อร่อย
ว้า อย่า
พอดีเลย มัน
คือด้วยนะ มาแล้วครับแมมมอสแมมมอส แดดร้อนมากเลยครับวันนี้มันฝนจะตก
นั่งอยู่คนไหนไม่ได้หรอก
หืม
นั่งอยู่ในรถไม่ได้หรอกเมื่อวานนี้ยังนั่งได้เลย
เหรอ
ร้อนสุด ดูแต่ท้ายใส่ดินเลย
ใส่สวยอยู่ดิ
เมื่อวานนี่บางคันก็เยอะบางคันก็น้อยเดียวเมื่อวานไม่รู้ว่าแกเป็นไร
ใช่ไหม ยาวเนี่ยดีแล้ว มันจะได้ไม่หล่นใส่หมู่บ้าน ของไอ้ตาลเมื่อกี้มันจะเยอะ
เนี่ย <laughs> ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ตามกระบะหรือเปล่า
ตาแกไม่ค่อยดี
เรื่องแหละลงรถเทรลเลอร์เมื่อวานนี่ลงเอียงเดดี้ไม่ตก ไปไทย
งานนี้ใช้ดินค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับเนี่ยเทเสมอพื้นปูนบนนะ โอ้น่าจะอยู่ประมาณ700เที่ยวน่าจะได้แล้วเนี่ย ไม่ถึงก็ขาดน้อยอ่ะ สัก600ไป
เขาใส่ข้างหลังอยู่นี่เพื่อเยอะอยู่
เฮ้ยหักเลยหักเลย
มอ
ตรงนั้นไม่ต้องไปเทนะฝั่งนั้นอ่ะ จะไหลลงนาเขา มันไหลลงนาเขาไหมนะ
ลงแต่ ต้องแต่งอีกดิ ฝั่งนั้นอ่ะ ผมว่าบอกต้องแต่ง
บอ โอ้ยเร่งคันเร่งก็ได้หรอกมอดเอ้ย เองจะช้าก็ช้าโพดเนาะ
พาผมมาจากโคกขมิ้นนะครับมา40
40
<laughs> วัดคันเร่งเองนี่เหยียบได้แค่นี้เหรอ พี่ต้องรีบเรื่อยๆพี่ โอ้ อะไร
หน้าฝนแล้วเราเทกองไว้ไม่ได้ครับคือ ถ้าฝนลงมาปุ๊บมันอมน้ำเลย เราเทปุ๊บเราต้องดันเลยดันดันดันเก็บไว้เลยครับ กรณีดินแห้งนะ ถ้าดินไม่แห้งอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ ดินเปียกดินโคลนนี่ดันไม่ได้อยู่แล้วจะเที่ยงอีกแล้วครับ โอ้โห จันไทยใส่ดินสวยมากเลยครับ ทอทงทอทง
บอกประวัติศาสตร์เลยนี่
ได้ขับรถใหม่แล้ว ก็ตรงนี้นะครับที่คันสมบัติย่า ลงห้วยครับ
กำลังเรื่อยๆ
ไปบอกมันเทเฉียงลงมานี่หน่อย เอ๊ะ ตามมาด้วยต้มมะความครับ ใส่ดินยาวๆครับ โอ้ อ๋อ ดินนี้สุดยอดเลยครับแห้งดีมาก เน้นเปี้ย เอ็กอุดหูเลย เนี่ยถ้าขับแบบเนี้ย รถไม่มีพังหรอก เนิบๆครับ นี่เขาทงเขาสไตล์เขาขับเนิบๆอยู่แล้ว นี่ หัว เนิบไปหรือเปล่าวะ ไล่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  พอ ไม่มีติดกระบะไม่ต้องตีหรอกฝาท้ายน่ะ วันนี้จะพาทีมงานกินข้าวสักบ่ายโมงครับ <laughs> เร่งงานหน่อย เพราะว่าเหมือนฟ้ามืดมาแล้ว เพราะตรงนี้มันต้องรอดินครับไม่มีดินก็คือ ทำงานต่อไม่ได้ เพราะต้องใส่ดินข้างๆแล้วก็ดึง slope ครับแล้วก็เรียงหิน พอ ขอบคุณทีมงานมากครับ ที่ช่วยกัน ลุยงาน 50,000 คิว จนสำเร็จนะครับลุล่วง ไปด้วยดีครับถึงแม้ว่า เราจะเจออุปสรรค ทำงานยากลำบากรถก็มีเสียครับ แต่ว่า ทีมงานก็ช่วยกันดีครับ ไม่หนีครับช่วยจนจบงานเลย ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวเบิกตังค์ได้จะพาไป กินเนื้อย่าง สักชุดหนึ่ง เนาะ ดีไหมดีไหม โอ้หมอตาล มาก็มาพร้อมกันเลยครับ สายจวด จวดจริงๆคันนี้ เขาบอกว่าพายุเข้าครับ วันสองวันนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะโดนหนักแค่ไหนไม่รู้นะครับ พ่อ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  เอ้ย เฮ้ย ไม่ต้องตีฝาท้ายนะหมอตาล ดินไม่มีติดกระบะเลย ฟูด เออ <laughs> บักเอก เอกต้องอุดหูไว้เลยครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ